สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 22 มีนาคม 2566 ราคาทองคำสปอตปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 เราก็มีแรงเทขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเมื่อวานนี้ถือว่าเยอะทีเดียวทำให้ราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนลดลงไป 37 ดอลลาร์ ปิดที่ 1,942 ดอลลาร์นะคะ ตอนนี้มีแรงเทขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วก็เม็ดเงินเริ่มไหลเข้าไปสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้น หลังจากที่วิกฤตภาคธนาคารคลี่คลายลงในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทางธนาคารในยุโรปเองที่มีข่าวว่าธนาคาร UBS ธนาคารใหญ่อันดับหนึ่งของสวิสเนี่ยเข้าซื้อกิจการธนาคารเครดิตสวิสนะคะ แล้วก็ทางภาคธนาคารในสหรัฐเองเจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐนะคะบอกว่าระบบธนาคารเนี่ยมีความเสถียรภาพทางการอเมริกาก็จะออกมาตรการสกัดวิกฤตสภาพคล่องอย่างแบบรวดเร็วมากนะคะ ซึ่งก็มีข่าวต้องบอกว่ายังไม่เป็นทางการนะคะบลูมเบิร์กรายงานออกมาว่ากระทรวงการคลังสหรัฐกำลังศึกษาแนวทางในการที่ทำให้ สถาบันคุ้มครองเงินฝากของสหรัฐอเมริกาหรือว่า FDIC เนี่ย คุ้มครองเงินฝากได้ 100% จากปัจจุบันเนี่ยคุ้มครอง 250,000 ดอลลาร์ต่อรายต่อสถาบันการเงินนะครับของไทยก็คุ้มครอง 1 ล้านบาท ซึ่งประเด็นหลังจริงๆมองว่าโอกาสยากนะคะเพียงแต่ว่าต้องอาจจะออกข่าวมาในทางที่ทำให้ คนสหรัฐอเมริกามีความเชื่อมั่นในระบบสถาบันการเงินให้ได้นะคะ ส่วนกองทุน SPR Gold Trust เมื่อวานขายทองคำออกมา 1.44 ตันค่ะ คืนนี้ช่วงตีหนึ่งก็ติดตามการประชุมเฟดนะคะซึ่ง มีประเด็นหลักที่ต้องติดตาม น่าจะ 3 ประเด็นเลยนะคะ ผลการประชุมเฟด ประเด็นที่2 dot plot เราก็ประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกานะคะ2ประเด็นแรกก็จะเปิดเผยช่วงตีหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยตีหนึ่งครึ่งก็จะเป็นการแถลงของประธานเฟดนะคะซึ่ง ครั้งนี้มองว่าเป็นการประชุมที่ สำคัญที่สุดของปีนี้ก็ว่าได้นะคะเพราะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อว่าเฟดจะยุติวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะแล้วจะเปลี่ยนจากดอกเบี้ยขาขึ้นเป็นดอกเบี้ยขาลงหรือเปล่านะคะตรงนี้เป็น คำถามที่ยังคงต้องรอคำตอบจาก เฟดอยู่นะคะ ซึ่ง ประเมินอย่างนี้นะคะว่าผลการประชุมเฟดเนี่ยก็คงขึ้นดอกเบี้ย 0.25% ดอกเบี้ยก็ จะแตะที่ประมาณ 5% นะคะ ส่วน dot plot นี่สำคัญมากเพราะว่าเปิดเผยเป็นรายไตรมาส คือปกติก็จะเปิดเผย ทุกๆไตรมาสนะคะแล้วก็ล่าสุดก็คือธันวาปีที่แล้วเนี่ยเฟดยังคาดการณ์ว่าสิ้นปีนี้อัตราดอกเบี้ยของเฟดจะอยู่ที่ 5.1% แต่ว่าตอนนี้ตลาดประเมินว่าเฟดอาจจะต้องลดดอกเบี้ยนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยสิ้นปีนี้จะอยู่ที่ 4.25 ถึง 4.5% ตรงนี้จริงๆต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงแล้วก็ผันผวนมากในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะคะแล้วก็ตลาดก็ปรับมุมมองคือจากเดิมที่มองว่าเดี๋ยวสิ้นปีอาจจะอยู่ประมาณสัก 4% นะคะตอนนี้ก็แบบปรับมุมมองอีกเฟดก็อาจจะแบบไม่ได้แบบ ต้องรีบลดดอกเบี้ยแล้วก็ตอนนี้ประเมินด้วยว่าเดือนพฤษภาคมอาจจะขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.25% นะคะจากเดิมบอกว่าครั้งนี้อาจจะทิ้งทวนแล้วแหละขึ้นแค่ครั้งเดียวแล้วก็จบแล้ว นะคะนั้นตามกันต่อไป ซึ่งการแถลงของประธานเฟดนะคะจะอาจจะส่งสัญญาณเกี่ยวกับ ทิศทางอัตราดอกเบี้ยนะคะตอนนี้ท่านจะเลือกแนวทางไหนนะคะจะเลือกต่อสู้กับเงินเฟ้ออย่างเดิมหรือเปล่า นะคะหรือว่าต้องพยายามที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นในสถาบันการเงิน นะคะก็คงต้องเริ่มชะลอการขึ้นดอกเบี้ยเพียงแต่ท่านจะ ส่ง ข้อความอย่างชัดเจนหรือเปล่านะคะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำประเมินว่าน่าจะเคลื่อนไหวผันผวนมากในคืนนี้นะคะเราก็ จะให้3 scenario นะคะคือกรณีแรกก็คือสมมุติแบบเฟดก็ขึ้นดอกเบี้ยนะคะแล้วก็อาจจะแบบ ปรับลด dot plot นะคะตามที่ตลาดคาดการไว้เลยราคาทองคำก็อาจจะส่งแล้วขึ้นนิดหน่อย นะคะกรณีที่2ก็คือขึ้นดอกเบี้ย 0.25% นะคะเราก็อาจจะมีการ ปรับลดตัว dot plot นิดหน่อยนะคะหรือว่าไม่มีการปรับลดเลยเนี่ยนะคะอาจจะให้ความเห็นที่เป็นสายเหี่ยวอีกทองก็น่าจะปรับตัวลง นะคะส่วนกรณีสุดท้ายกรณีที่แบบดีที่สุดนะคะน่าจะไม่เกิดขึ้นก็คือ สายพิราบมากๆไม่ขึ้นดอกเบี้ยแถมมีการปรับลด dot plot มากกว่าคาดการไว้อีกนะคะทองก็ มีโอกาสขึ้นไป ที่ 2,000 ดอลลาร์นะคะ ก็คิดว่าค่อนข้างจะผันผวนแต่มองก็น่าจะเป็น2 scenario แรกมากกว่า ทองคำจะให้แนวรับ 1,920 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,900 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้าน 1,960 ดอลลาร์ นะคะ แล้วก็ 1,980 ดอลลาร์ เผื่ออีกแนวต้านหนึ่ง 2,000 ดอลลาร์นะคะ ส่วนทองแท่งเมื่อวาน เปลี่ยน 7 ครั้งนะคะ ราคาของสมาคมช่วงเย็น ขายออก 31,950 บาท ลดลง 50 บาทค่ะ แนวรับ 31,400 บาท 31,200 บาท แนวต้าน 31,900 บาท แล้วก็ 32,100 บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนจริงๆอยากให้รอดูก่อนนะคะ เพราะการประชุมครั้งนี้ ก็ คาดการณ์ได้ต้องบอกว่าอาจจะยากพอสมควร นะคะ ว่าเฟดจะเลือกแนวทางไหน นะคะ ซึ่งถ้าเกิดแบบยังขึ้นดอกเบี้ยต่อไปยังห่วงเงินเฟ้อต่อไปทองก็อาจจะปรับตัวลง นะคะ ซึ่ง ถ้าลงมาจริงๆถ้าถามว่าลงมาประมาณโซน 1,900 1,920 ดอลลาร์ก็อาจจะเข้าซื้อเก็งกำไรได้นะคะ แล้วช่วงนี้ถ้าเกิดมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะขายทำกำไรไปก่อนได้ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลง 37 สตางค์นะคะ อยู่ที่ประมาณ 34 บาท 45 สตางค์เงินบาทน่าจะผันผวนเช่นเดียวกัน แนวรับ 33 บาท 80 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 34 บาท 80 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ